สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะพามาเจอกับรถยนต์คันนี้นะคะ ซึ่งเหมาะมากกับยุคนี้เนาะเพราะว่าคันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 25 24 25 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota CH-R เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อป Hybrid นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยมาในปี 2018 นะคะ ตัวรถเนี่ยใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 80,000 กิโล รถบ้านมือเดียว และที่สำคัญคันนี้ติดสีเดิมตั้งแต่ตอนป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะ ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนกันเนาะเดี๋ยวเราเริ่มมาดูที่ด้านหน้ากระจังกันก่อนเลยเนาะก็คือคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่นท็อปตัวไฮบริดเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วตรงข้างๆเนี่ยก็จะเป็น LED เนาะส่วนถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะยังไม่ให้เป็นโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาแล้วนะคะแล้วก็จะมาพร้อมด้วยเรดาร์อันนี้จะเป็นเรดาร์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ทำงานร่วมกับตัว cruise control ซึ่งเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่งเนาะหน้ากระจังตัวไฮบริดของเราเนี่ย ก็จะมาพร้อมสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าของเรา แล้วก็มาพร้อมด้วยสีฟ้าแบบนี้เนาะก็แสดงเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองเนาะซึ่งคันนี้ก็คือมีเรดาร์เนี่ยจะมี2ฝั่งนะคะ อยู่ตรงที่มุมกันชน2ฝั่งเลยนะ ซ้ายขวา แล้วก็เซ็นเซอร์ก็จะมี2อัน แล้วก็จะมาพร้อมด้วยตัวนี้ไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ หน้ากระจังก็จะดูแบบ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านข้าง เรามาดูด้านข้างกัน คันนี้ล้ออัลลอยสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นขนาด 17 นิ้วนั่นเอง อันนี้เป็นสเปคเดิมเนอะแล้วก็คันนี้เนี่ยแถมฟรียางใหม่ปี 2021 ด้วยนะ ใครซื้อไปใช้งานเนี่ยก็คือใช้ได้ยาวๆเลย เพราะว่ายางใหม่แล้วก็แม็กก็ยังมีความเงาสวยอยู่เนาะ เป็นยางใหม่ปี 2021 นะคะ ตัวดอกเนี่ยก็ยังแน่นๆอยู่แบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นยี่ห้อดันลอปนะคะ อย่างดีเลย เป็นลักษณะของดอกที่เป็นแบบเงียบนุ่มนั่นเองนะ คันนี้มาพร้อมด้วยจานเบรกดิสเบรกอะไรครบหมดแล้วนะคะ นี่ปี 2021 นะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย คันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยนะ ตอนนี้เนี่ยคนยุคนี้ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถของ เป็นรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหมแต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ยังเขาเรียกว่าไงอ่ะมันยังเพิ่งเข้ามาใหม่ในประเทศไทยเนาะแต่ว่าตัวไฮบริดเนี่ยก็คือเป็นรถยนต์ที่ ประเทศเราเนี่ยให้การยอมรับแล้วเพราะว่าใช้มาค่อนข้างยาวนานแล้วเนอะหลายปีมากๆแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ของ Toyota เองเนี่ยเขาก็จะรับประกันในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวรถเนี่ย แบตเตอรี่ไฮบริดให้ 10 ปี แล้วก็รับประกันของตัวรถเนี่ยคันนี้เนี่ยรับประกันจากศูนย์นะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนั่นเอง ใครสนใจเนี่ยก็ใช้ได้ยาวๆเลย แล้วคันนี้ถ้ากุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถมันจะมีขีดๆตรงเนี้ยก็คือสามารถสัมผัสแล้วก็กดเปิดได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่าจะหรูหราขนาดไหน คันนี้นะคะอย่างที่หญิงแจ้งเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียว เป็นรถบ้านมือเดียว แล้วตอนนี้ตัวรถเองเนี่ยก็ยังเป็นสีเดิมนะคะ เป็นสีเดิมตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากตอนป้ายแดงเนาะ คันนี้รุ่นท็อปสุดภายในห้องโดยสารก็จะมาแบบหรูหราแบบนี้เลยเนาะออปชั่นคือมาให้ครบหมดทุกอย่างนะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า รูระบายอากาศใด ๆ มาให้แล้วนะคะ ก็จะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยมันจะไม่ร้อนไม่อบนั่นเองนะคะ แล้วก็ แอร์แบ็กเนี่ยก็คือมาให้ครบหมดเลยนะคะ มีม่านแอร์แบ็กแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าใด ๆ คือมาให้ครบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็คันนี้นี่เลยแถมฟรี กล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้ด้วยเนาะกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถให้ด้วย แล้วหญิงเปิดไฟในเก๋งให้เล็กน้อย เดี๋ยวเรามาสำรวจกัน อันนี้มีกระจกส่องหน้าทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ มาพร้อมด้วยไฟสำหรับแต่งหน้าได้เลยนี่ ถัดมาเรามาดูที่หน้าจอของตัว Toyota ก่อนนะคะ ก็คือจะมีทั้งตัวแมปให้นี่เห็นไหม การจราจรใด ๆ อันนี้ก็คือเป็นสเปคเดิมจากของศูนย์นะคะ เป็นตัวหน้าจอ Toyota นั่นเอง ถัดลงมาด้านล่าง อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวระบบแอร์อัตโนมัติของเรานะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยระบบแอร์ nanoe เนอะที่ช่วยทำให้อากาศภายในห้องโดยสารของเราเนี่ยยังคงความชุ่มชื้น แล้วก็เขาเรียกว่าปลอดจากพวกฝุ่นละอองใดๆเนาะ อันนี้เป็นระบบออโต้ใด ๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูกุญแจ กุญแจจะมาเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจจะมาเป็นแบบนี้ 2 ชุด 2 ชุดนะ นี่เลย แล้วก็ เกียร์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนอะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับเคลื่อนใด ๆนะคะ มีในเรื่องของระบบกันลื่นไถลให้ด้วยเดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กัน คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยมากจริงๆ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ใช้น้อยไปเพียงแค่ประมาณ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 80,000 กิโลเท่านั้น รถเนี่ยก็คือเช็คศูนย์ตลอดเลย เช็คศูนย์ของ Toyota ตลอดเลยเนาะ แล้วก็พวงมาลัยของเราเองเนี่ยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยเนาะ คือครอบคลุมมาให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวระบบออกนอกเลนนี่ แล้วก็อันนี้เป็นระบบกันชนนะคะ เป็นระบบกันชนนะ นี่นะคะแล้วก็เข้าศูนย์ครั้งถัดไปเข้าศูนย์ครั้งถัดไปเนี่ยก็คือคันนี้เนี่ยตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่
จะเช็คอะไร
86,000นะคะ 86,000 นิดๆเนาะก็คือแถมฟรีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้อีก 10,000 กิโลนะคะก็คือเข้าอีกทีหนึ่งเนี่ย เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 95,000 นะคะ 95,000 กับหลักร้อยนะก็คือ
แถมฟรีภาษีด้วย
แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์โตโยต้า
แล้วก็แถมภาษีด้วยแถมฟรีภาษีเกือบปีเลย
10,000 กิโลนั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแถมฟรี
แถมภาษี
ภาษีนะคะภาษีให้อีก1ปีนั่นเองหมดปีก็คือหมดปีหน้า66กลางปีเนาะ
หมดปีมิถุนา
นี่เลยนะคะแล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่าคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นท็อปเนี่ย ตัวที่หญิงชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือ Dynamic Radar Cruise Control นะคะก็คือจะทำงานร่วมกับการใช้งานของตัว Cruise Control นะคะใช้งานร่วมกับตัว Cruise Control ก็คือมันจะเป็นระบบปรับความเร็วอัตโนมัติซึ่งถ้ามีวัตถุข้างหน้าหรือมีรถข้างหน้าเนี่ยรถมันจะชะลอตัวอัตโนมัตินะคะแต่ว่าถ้าไม่มีวัตถุข้างหน้าเนี่ยรถมันก็จะเพิ่มความเร็วให้อัตโนมัติ
เรดาร์ป้องกันการชนนะ
เหมือนค่าที่เราตั้งไว้นะคะก็คือเป็นการป้องกันการชนนั่นแหละ
เรดาร์ป้องกันการชน
คือ คันนี้มาเฉพาะในรุ่นท็อปนะคะออปชันตัวนี้แล้วก็มาพร้อมด้วย Engine Start แบบนี้นะมาพร้อมด้วย Engine Start แล้วก็ไฟอันนี้เป็นปรับไฟใดๆนะคะด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของตัวฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้ารถนั่นเอง คันนี้สภาพภายในห้องโดยสารคือกริบมากเดี๋ยวหญิงให้ดูตรงแผงข้างๆอันนี้นะคะก็คืออันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวโหมดตัวปรับกระจกด้านข้างกระจกมองข้างของเราซ้ายขวาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวปรับกระจกด้านข้างนั่นเอง ภายในห้องโดยสารไม่มีริ้วรอยขีดข่วนใดๆนะคะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนใดๆอันนี้ตรงด้านข้างของเราก็จะมีแบบลายๆแบบนี้สวยงาม ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะแล้วก็อันนี้กล้อง อันนี้นะคะก็คือกล้องบันทึกการเดินทางที่หญิงแจ้งอันนี้ก็คือที่แถมฟรีให้นะคะก็คือใช้งานได้อย่างดีเลยเนาะ
แถมฟรี แถมฟรี แล้วก็ปุ่มแถมพยางเข้ารูปด้วย
นี่เลยค่ะแล้วก็คันนี้เนี่ยก็จะมีแถมฟรีในส่วนของตัวผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมให้แบบนี้เลยนะคะ นี่เลยทั้งคันเนาะทั้งคันเป็นอย่างดี นี่เลยนะคะ มาภายในห้องโดยสารคือมาให้กริปหมดเนาะมาให้กริปหมดเลยนะ
อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ
คันนี้คือต้องเรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆจริงๆนะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่โดยประมาณ 24-25 กิโลลิตรเหมาะกับยุคนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะตอนนี้เนี่ยหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์อยู่แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่าคันนี้เองก็คือตอนนี้เขาทำงานเป็นระบบไฟฟ้าอยู่นะคะคันนี้ลืมให้ดูคันนี้มาพร้อมด้วยนี่เลยคิ้วกันศาสตร์4จุดเลยนะคะ4ประตูเลยประตูเปิดของเราเนี่ยจะอยู่ด้านบนอันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่าเป็นยังไงบ้างนี่ ไม่แคบนะคะ บอกเลยว่าไม่แคบ จากที่หญิงนั่งอยู่เนี่ยก็คือขาหญิงก็ยังเหลืออยู่เนาะ นี่เลย กว้างอยู่นะคะ ไม่อึดอัด จากการที่หญิงลองมานั่งดูนะ ข้างหลังเนี่ยก็คือไม่อึดอัดเลย มันจะค่อนข้างมีพื้นที่เลย นี่ เป็นพยางลายกระดุมหมด แล้วก็หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมด รถเป็นสีเดิมหมดนะคะ นี่
ดูตัวนี้สวย
อันนี้วัสดุอันนี้หญิง คือมันเป็นแบบสัญลักษณ์ของเขาอะคือมันจะเป็นแบบสักๆมือหน่อย
เก็บหน่อย
แต่มันสวยนะคะ แต่หญิงไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นวัสดุอะไร
ออกดีไซน์สวยมาก
สวยงาม คันนี้ต้องเรียกว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวออกแนวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากจริงๆเนาะ เหมาะกับยุคนี้มากๆเลย นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายดีไซน์เขาก็จะเป็นโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย คือตอนนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าหญิงสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เนาะ ไฟท้ายมันก็จะติดเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเส้น LED หมดเลยนะ เป็นเส้น LED หมดเลย แล้วก็สัญลักษณ์ก็เป็นตัวไฮบริดแบบนี้ อันนี้มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัวใบปัดน้ำฝนให้แบบนี้ อันนี้ก็จะมาเป็นสัญลักษณ์ Toyota CHR มีกล้องถอยหลังใดๆมาให้ครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายให้ดู นี่ ด้านท้ายเองเนี่ยเขาจะมีตัวฝาปิดบังสัมภาระให้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเองเนี่ยพื้นที่ก็คือกว้างนะ กว้างเลย กว้างใช้ได้เลย ใส่ของได้เยอะนะคะ ใส่ของได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันเนาะ เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดู นี่นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ตอนป้ายแดงเขาให้มานะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มียางอะไหล่แล้ว เขาจะมาเป็นระบบเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมีปั๊มลมให้ แล้วอันนี้เป็นที่ปะตัว
ตัวน้ำยา
ยาง มันเป็นน้ำยาค่ะ แล้วก็คือเวลายางรั่วก็คือสามารถใช้ตัวนี้ชั่วคราวก่อนได้ แล้วก็มีเครื่องมือที่ให้มาจากตอนของป้ายแดงก็คือเป็นเกี่ยวกับถอดล้อเนาะ ใดๆ คือมาให้ครบหมดเลย อันนี้เป็นที่ลากจูง นี่ ตอนป้ายแดงให้มาแบบนี้นะคะ ก็ตัวรถก็คือมาครบหมดทุกอย่างนั่นเอง แล้วหญิงขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อน นี่เลยนะคะ รถสวยมาก แล้วรถก็ใช้น้อยมากจริงๆนะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่า คันนี้รับประกันในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไฮบริดให้อยู่ที่ 10 ปีนะคะ แล้วก็รถยนต์คันนี้เองก็คือมีประวัติเช็คศูนย์ของ Toyota นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว แล้วทางร้านเนี่ยก็แถมฟรีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ให้ที่ 10,000 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้รถคันนี้ไปก็คือใช้ได้ยาวๆเลย ได้ยางใหม่ด้วย ยางใหม่ปี 2021 เนาะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้ว แล้วก็ได้ในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถแถมฟรีไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันว่ารถยนต์คันนี้นะคะ จะราคาน่าสนใจขนาดไหน คราวนี้นะคะเรามาฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่าค่ะคันนี้นะคะตอนป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะคะวันนี้ราคาปกติก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนี่ยราคาปกติอยู่ที่ 789,000 บาทนะคะวันนี้หญิงมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยวันนี้คันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 739,000 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้คือคุ้มมากจริงๆเลยนะแล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะก็คือเน็ตเป็นราคานี้ได้เลยเนาะเพราะว่าถ้าคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ยทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวก VAT เพิ่ม 7% นะคะก็คือสามารถเป็นราคาเดียวกันกับซื้อจัดไฟแนนซ์ได้เลยเนาะ และตอนนี้เองดอกเบี้ยของรถมือสองก็คือเริ่มต้นที่ 2.49% เท่านั้น ส่วนเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามหญิงได้ที่เบอร์ 088-897-4888 นะคะแล้วก็อย่าลืมนะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมนะคะเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการจัดส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ และคันนี้หากคุณลูกค้าต้องการจัดเต็มฟรีดาวน์นะคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนต้องการผ่อนถูกกว่านี้คุณลูกค้าสามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลยยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเรานะคะก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะถ้ายังไงเนี่ยวันนี้ก่อนที่จะจากลากันไปอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามลืมเลยนะคะก็ถ้าหากท่านไหนอยากได้รถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะก็ต้องที่นี่เลยเนาะ19 โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองวันนี้เนี่ยยังไงหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะวันนี้ยังไงหญิงต้องขอตัวไปแล้วนะบ๊ายบาย